การนำเสนอผลงานการบูรณาการแนวคิดสู่การปฏิบัติที่ดี ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท ด้วย NONSAWAN MODEL เพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรสายงานการสอนในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ตั้งอยู่ณเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ เจ็ด บ้านโนนสวรรค์ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน บริหารงานโดย นางธัญสรไหมทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษา ยึดหลักการบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School-Based Management ได้กำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐานตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายที่ส่งเสริมการเป็นโรงเรียนคุณภาพ สสวท แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ในด้านหลักสูตร โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องตามมาตรฐาน สสวท โดยเน้นให้มีหน่วยการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ การเรียนรู้แบบสืบเสาะ และทำการทดลองเพื่อให้นักเรียนเกิดความคิดรวบยอด ด้านการพัฒนาบุคลากร ได้มีการพัฒนาบุคลากรผ่านการสนับสนุนให้มีการอบรม และจัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในด้านการสนับสนุนสื่อและอุปกรณ์การเรียนรู้ โรงเรียนได้สนับสนุนทั้งในรูปแบบของการจัดทำเอง และการจัดซื้อจัดหาเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้มีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ และจัดหาแหล่งเรียนรู้ภายนอก เพื่อให้ครูและนักเรียนเข้าไปใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอน ด้านการบริหารจัดการและการสนับสนุนของชุมชน โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ส่งเสริมให้มีส่วนร่วมของชุมชน โดยให้ชุมชนได้เข้ามามีบทบาทในการจัดการศึกษา มีการสร้างเครือข่าย ภาครัฐ และภาคเอกชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่สอง แนวปฏิบัติที่ดี Good Practice โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ได้ดำเนินการรูปแบบการบริหารงานในระดับโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรสายงานการสอนในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบการบริหารแบบโนนสวรรค์โมเดล ซึ่งประกอบด้วย N Next หมายถึง คิดเพื่ออนาคต คณะครูร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ มีการประชุมปรึกษาหารือ วางแผนในการดำเนินงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา O Organization หมายถึง โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ มีรูปแบบการทำงานร่วมแรงร่วมใจ มีการพัฒนาวิธีการทำงาน เพื่อมุ่งสู่การเป็นแบบอย่างโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท N Nice Plan หมายถึง มีการประชุมวางแผนในการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ของสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีคุณภาพ และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา S Staffs หมายถึง โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ มีการพัฒนาคุณภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ การอบรมพัฒนาตนเองตามสาขาที่ตนเองถนัด โดยมีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในโรงเรียน A. Activity หมายถึง ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ตรงกับการทดลองวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์ทางคณิตศาสตร์ และเครื่องมือประกอบการเรียนการสอนเทคโนโลยี ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด W. Wanting หมายถึง สร้างความตระหนักให้ครู บุคลากรทางการศึกษา มีความต้องการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดแก่ผู้เรียนให้มากที่สุด สร้างทางเลือกที่ดีในการเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนดีใกล้บ้าน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา A. Achievement หมายถึง ความสำเร็จในการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ สสวท โดยรูปแบบ NONSAWAN MODEL ส่งผลให้เกิดประสิทธิผลต่อผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ครูและบุคลากรเป็นครูมืออาชีพ N. Network หมายถึง โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ส่งเสริมให้มีส่วนร่วมของชุมชน โดยให้ชุมชนได้เข้ามามีบทบาทในการจัดการศึกษา สร้างเครือข่ายประสานงานกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แนวทางการพัฒนาต่อยอดแนวปฏิบัติที่ดี ภายใต้การบริหารรูปแบบ NONSAWAN MODEL ได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เข้าร่วมหลักสูตรอบรมครูเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐาน สสวท จากการบูรณาการแนวคิดดังกล่าว ส่งผลให้ครูมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในก้าวต่อไป โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อมุ่งสู่การเป็นแบบอย่างโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท ต่อไป